คาถาเงินล้านของของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค อยุธยา และหลวงพ่อ
ใน ในช่องนายสยามเมืองใหม่เมืองใหม่นะคะ
ฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
นายสยามเมืองใหม่ค่ะ
ขอให้ตั้งจิตภาวนาพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ ได้เอามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บันทึกไว้ในช่องนี้ สิบกว่าชั่วโมงนะคะ ถ้าใครอยากจะฟังต่อเนื่อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็เปิดเข้าไปฟัง เปิดเข้าไปในช่อง นายสยามเมืองใหม่ก็จะได้ฟังต่อเนื่องนะคะ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แม่กับป้าก็จะฟังไป
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงที่ไปทำไปทำงานเดินจงกรมนั่งสมาธินะคะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสา ธุ นาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาภิลภาวุตุเม
แม่กับป้าจะออกไปทำกับข้าวใส่บาตรจะไม่กลับมานั่งกลับมาเดินจงกรมค่ะ
มหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปาหุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะ วิราชโยวิราโคนยังวิราหิงสาวิราตาสี วิราตาสาวิราทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะตัวโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ นาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวา อภิลาภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปะหุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโย วิราโคนยังวิราหิงสาวิราตาสีวิราตาสา วิราทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวา อภิลาภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปะหุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะ วิรัตโย วิราโคเนยังวิราหิงสาวิราตาสี วิราตาสาวิราทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโสโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือนาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวา อภิลาภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตปะหุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราตาสีวิราตาสาวิราทิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยักขาปลายันติพรหมาจมาเทวา อภิรภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภวุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะ วิราชโยวิราโคนยังวิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสะสวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาภาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวา สัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภวุหติ พุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยัง วิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราทิโยพุทธสะมานีมามาพุทธสะสวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาภาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวา อภิรภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภวุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะ วิราชโยวิราโกนยังวิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราทิโยพุทธสามณีมามาพุทธสะสวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาภาหาหาลือลือ นาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภวุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโคนยังวิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะสวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ นาสังทิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยขาปลายันติพรหมาจมาเทวาภิรภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตภวุหติพุทธมาหุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโคนยัง วิราหิงสาวิราสสีวิราสสาวิราทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะสวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสาธุ สัพเพสัตตาตถาโหนตุ อาเวลาสุขจีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดขตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ อหังสุขิโตโหมิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโขโหมิขอข้าพเจ้า จงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอหังอัพยาปโชโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจาก ความลำบากอหังอัพยาปโชโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหรามิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ปาลิหุงข้าวมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเดินจงกรมอีกห้านาทีจ้า
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อีทางเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตุโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ อาบิดาบรรดาของข้ามารดาบิดาของข้าพเจ้าขอมารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมคุรูปจายาจาริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรูปจายาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูประชาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูประชาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพพะเทวตานังโหตุสุขตะ
ดันกล่อง
สุขิตาโหตุสัพเพเทวา
เดินจงกรมอีกห้านาทีค่ะ
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูประชาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูประชาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดอีทางสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข
สาธุ เมตตากรุณามุทิตา
อีทางสัพพะสัตตานัง สุข
อุเบกขา
อีทางสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา
พุทโธพุทโธ พุทโธ
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่
สาธุ
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งบรรดาสาธมิกทั้งหลายยูทูบเบอร์ทั้งหลายแฟนคลับทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญกุศลที่อุทิศให้นี้จงมาโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ ทั้งปวงเทอญสาธุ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  อิมินาปุญญกัมเมนะอุปชายาคุณุตตราจาริยูปกราจามาตาปิตาจยาตกาตุโยจันทิมาลาจาคุณวันตา นราปิจาพลัมมมาลาจอินทาจุตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตา มนุสาจามัจจตาเวริกาปิจตาเปตตาทุขิโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเจนตุขิปังปาเตตาโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปะหังสุรเพเจวะตันถุปาทานะเจตนังเยทันตาเนหินาธัมมายาวะ นิพพานะโตมะมังนัตทันตุสัพพทาเยวะยะตาจาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาลาละปันตุโนกาตั้งกาตุงจาวุเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโทธัมโม นาโทรุตโมนาโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมา ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์สัตว์ทั้งหลายรวมทั้ง บรรดา ญาติธรรมทั้งหลายแฟนคลับทั้งหลายรวมทั้งบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญกุศลที่อุทิศให้นี้ ขอจงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าและ เหล่า สาธรรมิกทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วนั้นขอจงขอทุกท่านจงมี ขอทุกท่าน จงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงถึงและพวก และเหล่าธรรมิกทั้งหลายจงถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุสาธุสาธุ
ที่ได้กล่าวธรรมะ อันเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับความรู้ และเป็นแนวคิด ของบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ความจริง เรื่องของธรรมะนั้น ท่านทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังและได้ศึกษามามากต่อมากแล้ว
อืม
การศึกษาธรรมะ ตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา เรามุ่งที่จะศึกษาให้รู้สภาพความเป็นจริงของสิ่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังภิวาเทมิ
ศาสนาพุทธ
สวากขาโตภควตาธัมโม
คำสอนของพระพุทธเจ้า
ธัมมังนัมสสามิ
เป็นเรื่องของความจริงของพระพุทธศาสนา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โดยได้ทำความเข้าใจกับท่าน
อืม นะโมตัสสะภะคะวะโต
อาตมาขอเทศนาไปก่อนแห่งคำสอน
อามาตาตุเรวันทามิสาธุ
หรือคำที่เรียกว่าธรรมะนั้นออกเป็นสองประเภทก่อน
ครุอาจาริเยวันทามิสาธุกราบ ข้าพเจ้าขอกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุขันธธาตุพระองค์อธิธาตุของบิดามารดา
ธรรมะที่เราถือว่าเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
รวมทั้ง อธิธาตุของบิดามารดาขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงอยู่เย็นเป็นสุขอย่าได้มีทุกข์ภัยไข้เจ็บแต่อะไรมาเบียดเบียนเลย
และก็ได้เป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งเรียกว่าสภาวะธรรม
และขอ ขอศัตรูหมู่ปัจจามิตรที่คิดร้ายหมายทำร้ายทำลายครอบครัวของข้าพเจ้าและ บรรดา
อีกประเภทหนึ่ง
บรรดาสาธรรมิกและ ญาติธรรมทั้งหลายรวมทั้งบรรดาเรายูทูบเบอร์ทั้งหลายขอให้ศัตรูหมู่ปัจจามิตรนั้นจงแพ้ภัยวินาศสันติจงแพ้ภัยวินาศสันติจงแพ้ภัยวินาศสันติสาธุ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 
เป็นธรรมะคำสอน ธรรมะประเภทที่เป็นสภาวะธรรมนั้น เป็นสิ่งที่มีมาก่อนพระพุทธเจ้าเลย
ขอผลบุญกุศลนี้จงส่งผลถึง
ที่เรายอมรับว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
นายชัยพลนายชัยพลวิภา นางสมพรหลับโพ
ก็เพราะเหตุว่าความจริงของสภาวะธรรม
ขอจงพ้นจาก ขอพ้นจากข้อกล่าวหาจงทุกกรณีจงทุกกรณีจงทุกกรณีด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
พระพุทธเจ้าเห็นทุกคนรู้
อืม
เช่นรู้ อริยสัจธรรมทั้งสี่